มีธุระอะไรเหรอ
คือผมจะมาสมัครงานครับ
มาสมัครงาน
ครับ
กรม
ฮะ
ข้างกรม
กรมไหน
กรมไปข้างล่างตรงนี้เจ้านายนี่นี่นะนี่เจ้านายนี่
ก็อยากจะนั่งตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้ข้างล่าง
ไม่ได้ยังไงเจ้านายก็นั่งได้
โอ้ เมื่อนี้
แน่
ข้างล่างมันคนละชั้น ชั้นนี้หัวหน้า
โอ้ คุยแรงแต่กันบ้าน
กุยบานกุยบานแต่ต้องโตให้กรมสัน
ยาย
อันนี้ให้เนี่ยมันจะรับสมัครงานนี่นะ
นี่หนู
อ่า
ไม่กำลาปลายรับสมัยนอมันเด้งมันคุยนอจะมาได้แน่ก็ทัดตะกี้สมัยนั่นคุยแน่เฮ้ย
แน่อันนี้ใต้เชียงจะมาอะไรให้
แน่ความรู้ปะแน่นะ
ใครกรม
ก็โยปลายตุยนอมากี่เด้ง ถ้าอ้อยคุยนอพงเนี่ยสมา
ไอ้น้องลบจีเจียเรื่องน้องลบต้องตึกเพนก
ข้าอ้อย
ข้าอ้อยนู่นต้องคุยเนาะ
โอ้นอ พอบาน
ยี่อาสรกราวนานี่
นี่บ่มึงก็คือบ้าโม
เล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 
โอ้ก็คลายรถจวน
กุยแม่นอ้อยหมดแกจ้ะ
กลมเตือนดอลบาน
เตโตเตโตน่ะเธออยู่แล้ว ยี่ ยี่ยี่ชนบท